บทความแทรกข้อคิดให้คติสอนใจ ความไว้ใจของขวัญที่ล้ำค่า ความไว้ใจ ไม่ใช่สิ่งที่เราจะขอจากใครก็ได้ง่ายๆ แต่คือของขวัญล้ำค่าที่อีกฝ่ายมอบให้เรา เพราะเขาเชื่อว่าเราจะไม่ทำให้ผิดหวัง มันไม่ใช่ของที่มองเห็นด้วยตา แต่รู้สึกได้ผ่านการกระทำผ่านคำพูดและความสม่ำเสมอ เมื่อมีใครสักคนไว้ใจเรา เขากำลังยื่นใจดวงหนึ่งมาให้ หวังเพียงว่าเราจะเก็บรักษามันไว้ให้ดี ความไว้ใจไม่ได้สร้างในวันเดียว บางครั้งเราต้องใช้เวลานานเป็นปี เพื่อให้ใครสักคนเริ่มเชื่อใจเรา แต่กลับใช้แค่คำโกหกหนึ่งคำหรือการกระทำเพียงครั้งเดียว ทำลายทุกอย่างที่สร้างมาทั้งหมด เหมือนแก้วใสที่เคยวางอยู่ในตู้ ใสสะอาดดูสวยงาม แต่ถ้าเผลอทำตกแม้จะเก็บขึ้นมาซ่อม มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คนที่ไว้ใจเราคือคนที่กล้าเปิดใจ เมื่อมีคนกล้าเปิดใจให้เรา จงอย่าทำให้เขารู้สึกว่า เขาคิดผิดที่ไว้ใจ บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจทำร้าย แต่ความละเลยความไม่ใส่ใจ ก็เพียงพอที่จะทำให้ความเชื่อใจค่อยๆหายไปทีละนิด จนวันหนึ่งอาจไม่เหลืออยู่เลย ความไว้ใจคือสายใยบางๆที่เชื่อมใจคนสองคนเข้าด้วยกัน หากขาดไปบางครั้งก็ไม่สามารถผูกสร้างได้เหมือนเดิม เมื่อมีใครสักคนเลือกไว้ใจเรา อย่าทำให้เขารู้สึกผิดหวังและเสียความรู้สึกที่เคยเชื่อใจ จงตระหนักและเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า การรักษาความไว้ใจไม่ใช่แค่ไม่โกหก แต่คือการสร้างและรักษามิตรภาพดีๆไว้ให้งดงาม อยู่กับคนที่ไว้ใจเราให้เหมือนวันแรกที่เขายอมเปิดใจ เพราะเมื่อความไว้ใจหมดไป ความสัมพันธ์ดีๆที่เคยมีต่อกันก็อาจหายไปตลอดกาล ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคนที่คุณรักได้ฟังบทความดีๆ และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ทางช่องของเราด้วยนะคะ